ท่านผู้ชมลองจินตนาการตามผมนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับกำลังเดินอยู่บนเขานะครับที่เต็มไปด้วยหมอกและบังเอิญมองไปไกลๆและท่านผู้ชมเห็นภาพนี้ ท่านผู้ชมนะครับจะทำอย่างไรและสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงบนโลกของเราด้วยและมันถูกเรียกว่า Dark Watcher ซึ่งนะครับพิกัดที่เราไปในวันนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่ที่มีการพบเจอ Dark Watcher มากที่สุดนะครับก็คือริมชายฝั่งของแคลิฟอร์เนียนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับและนี่ก็คือจุดที่มีการพบ Dark Watcher อยู่บ่อยครั้งนะครับถ้าเกิดเรากระโดดลงไปเนี่ยเรานะครับจะเห็นบรรยากาศนะครับที่จะชวนให้ท่านผู้ชมได้จินตนาการเนี่ยเห็นไหมผมลงมามันก็มีหมอกแล้วจุดนี้จะมีหมอกอยู่บ่อยมากๆนะครับแล้วอยู่ดีๆมีภาพ Dark Watcher ขึ้นมา แบบนี้นะครับสิ่งนะครับที่เรียกว่า Dark Watcher จะเกิดขึ้นประมาณนี้นะครับก็คือจะมีเงาของ คล้ายคนดำๆพาดผ่านแสงแบบนี้นะครับตัวของมันเนี่ยใหญ่ มากๆนะครับ Dark Watcher นะครับหรือเงาปริศนาขนาดมหึมาที่มักจะปรากฏตัวอยู่ริมชายฝั่งของแคลิฟอร์เนียที่ตามหลอกหลอนผู้คนมานานหลายร้อยปีจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับเรื่องราวของ Dark Watcher เนี่ยมีการเล่าขานต่อๆกันมาในหมู่นักปีนเขาว่าพวกเขาได้พบเจอกับเงาปริศนาท่ามกลางหมอกหนาทึบบริเวณเทือกเขาซานตาลูเซียในรัฐแคลิฟอร์เนียส่วนมากเงาจะมีรูปร่างคล้ายผู้ชายสูงประมาณ3เมตรสวมหมวกและผ้าคลุมที่น่ากลัวและมีวงแหวนสายรุ้งล้อมรอบเงานี้มักจะปรากฏตัวขึ้นในช่วงบ่ายซึ่งมันมีหลักฐานว่านักปีนเขาพบเงาประหลาดนี้มานานมากแล้วกว่า300ปีเรื่องราวนี้เราต้องย้อนกลับไปนะครับถึงปีคริสตศักราช 1700 ณ ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เริ่มมีชาวสเปนเข้ามาในแคลิฟอร์เนียและชาวสเปนที่ได้พบเจอกับ Dark Watcher นะครับเขาจะเรียกเงาประหลาดนี้ว่า Los Vigilantes Oscuros นะครับซึ่งมันออกเสียงยากนะผมให้ Google ออกเสียงสเปนให้แล้วกันนะครับมันจะออกเสียงประมาณนี้
Los vigilantes oscuros.
ประมาณนี้เลยนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยนะครับที่เรียกกันทั่วไปเลยก็คือ Dark Watcher ที่แปลว่าผู้เฝ้ามองแห่งความมืดเรื่องราวของ Dark Watcher นะครับเริ่มเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางหลังจากที่มันนะครับได้รับการกล่าวถึงในหนังสือสั้นที่ชื่อว่าไฟของนักเขียนชาวอเมริกันจอห์น สไตน์เบคที่ถูกตีพิมพ์ในปี 1938 มีการเขียนถึงเงาดำทะมึนกำลังก้มลงมาจากบริเวณสันเขาไกลๆผู้ที่พบเห็นคนนั้นหันหนีไปอย่างรวดเร็วเพราะนั่นคือหนึ่งใน Dark Watcher ไม่มีใครรู้ว่าผู้เฝ้ามองเป็นใครหรืออาศัยอยู่ที่ไหนและมันจะดีกว่าเมื่อเราเพิกเฉยต่อพวกเขาซะไม่แสดงความสนใจในตัวพวกเขาอีกตั้งแต่นั้นมาเรื่องราวของ Dark Watcher ก็กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาและมีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยที่ได้มีประสบการณ์พบเจอกับผู้เฝ้ามองแห่งความมืดครั้งหนึ่งในปี 1960 ครูใหญ่จากโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งได้ออกไปปีนเขา จู่ๆเขาก็พบกับเงาสีดำตะงาดอยู่บนก้อนหินด้านหน้าเขา ทันทีที่เขาพยายามร้องเรียกนักปีนเขาคนอื่นให้ดูสิ่งที่เขาเห็น เงานั้นก็ได้หายเลือนลางไปทันที เคยมีทฤษฎีที่พยายามจะอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้อยู่มากมาย บางคนก็เชื่อว่าสิ่งนี้เป็นเพียงแค่ภายในจิตใจลึกๆของเราเองที่จินตนาการสิ่งนี้ขึ้นมาเอง หรือบางครั้งก็คิดว่ามันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Pareidolia หรือการที่เรามองก้อนเมฆเป็นรูปต่างๆ จินตนาการเงาสะท้อนนู่นนี่นั่นเป็นคนอะไรประมาณนี้ เหมือนเรามองเงาบนดวงจันทร์เป็นกระต่ายอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เมื่อไม่นานมานี้นะครับ Dark Watcher เนี่ยก็ถูกไขปริศนาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีนักวิทยาศาสตร์นะครับได้ออกมาอธิบายปรากฏการณ์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ มันเกิดจากแสงสะท้อนของแสงอาทิตย์ที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับ และเมื่อมันสาดผ่านตัวเราเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดเงานะครับไปทับอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆที่อยู่ด้านหน้าของเราที่มันเคลื่อนตับอยู่บนยอดเขาอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะส่วนมากคนที่พบเห็นเนี่ยจะเป็นนักปีนเขานะครับ ไม่เคยมีใครที่นั่งรถแล้วเห็นเจ้าสิ่งนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเงานะครับของตัวนักปีนเขานั่นเองแหละที่พาดผ่านกลุ่มหมอกเมฆแล้วกลายเป็นรูปเงาคล้ายๆคน และท่านผู้ชมนะครับเชื่อหรือเปล่าครับว่า Dark Watcher นะครับเป็นเงาสะท้อนของตัวเราเอง หรือท่านผู้ชมคิดว่า Dark Watcher ผู้เฝ้ามองแห่งความมืดเนี่ยมีอยู่จริง ก็สามารถคอมเมนต์กันไปได้เลยนะครับ